สลามจ้าเราว่าเองจ้าวันนี้เราก็จะมา ขุดมันอีกแล้วนะคะมาดูว่าเราจะมาขุดมันอะไรบ้างนะคะ
เพื่อนๆคะมันที่เราจะพาไปขุดวันนี้นะคะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ามันอะไรนะคะถ้าใครพอจะทราบ <laughs> คอมเมนต์มาบอกเขาอีกทีนะคะเพราะว่าบางเพจเขาบอกว่ามันเสาบางเพจเขาเรียกว่ามันเลือกนกนะคะแต่ที่รู้ๆคือบ้านเราเรียกว่าฮูบีบองอนะคะซึ่งในคลิปนี้เราก็ผิดทั้งคลิปที่เราเรียกชื่อนะคะเพราะว่าเราเพิ่งมารู้ที่บ้านว่า มันคือฮูบี บองอไม่ใช่ฮูบีกลูโดอย่างในคลิปที่เราบอกนะคะต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยว่ามันไม่ใช่ฮูบีกลูโดนะคะมันคือฮูบีบองอ เพราะว่าฮูบีกลูโดนะคะเนื้อมันจะเป็นสีม่วงอะไรประมาณนี้เลยแต่อันนี้มันมีสีขาวด้วยเขาเรียกว่าฮูบีบองอนะคะ
นี่นะคะมันอะไรบิกะป่ะแม่
Bigluduk.
บิกลูโดนะคะต้นมันตายเราต้องพังยี่มาโปเลยกาลี
Dok, tak ada kena makan tak kali. Tak ngei nak gali di rumah. Tak buka ni. Kata hidup ni.
Dok.
Mai dak pen.
Buat ke ubi ni?
Bubuh.
Bubuh aja.
Mai boleh rajin kat buat koleh. Boleh buat belaka goreng. Pok cik.
Gapo? Ah, nice dah. Nice dah.
Dah ada hang.
Dah le kata ho. Kena pula dah tu. Tak ada lah.
Nak lagi. Ada lagi ni.
Baik molek-molek eh.
Gali hak lain dah.
Lepas ikut orang. Lepas ikut orang lah. Oh, ni arai gapo. Jangan kena isi lah nak pergi buat molek-molek. Ah, kena pula.
Dah le.
Gapo?
Dah lagi. Dah gali hak lain. Dah le kam. Wah.
Mana hak lain pula?
Gigi
Tak punah ha.
Dak agak ni.
Ni ubi bukan kali ni ni.
Ya. Mana takut ni? Duduk sini pun.
Cari. Mana? Ha, ni tak tahu.
Mana tengok, mana tengok hang yo.
Cari.
Tak ada lah. นี่คือต้นของมันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใบของมันนะคะ Mau dahพอมาเพราะนี่หรอ นะคะ มันต้องมี นี่นะคะ
Mana pang dia? Ni.
Tu dah kok kata ya. Kayo. Dah ada isi ya. Ha, putus lipa.
<laughs> Got pound line. Oh, mati eh.
<laughs> Gapo ngoge? Hok ni saya kolasi hak ni deh.
Ni.
Ngok molek. นั่นไง
Halo tu sana.
Bila?
Ni gitu ni.
Kena tak tu?
Sia san.
Tak ada lah.
Udah dah. Isi ada sangat gitu ni. Tak suka. Mula-mula tani tu.
นี่นะคะเขาอยาก
Kamu pelik dah ni.
Tahu ni ya. Mau nak besar apa masak ni?
Kamu mana ni? Besar saat ni.
Dok.
Saat ni besar kat saat ni.
Dok hok mek tak awak naik lagi eh. มันเป็นต้นเถาวัลย์อย่างนี้นะคะ บีกลูโดเลย นั่นก็บอก
Ti
มัน
ya deh. Ni wow eh.
นี่นะคะต้นมัน มันจะตายแล้วค่ะคุณ
Tu toko sa tu.
มาโน
Tu. Hei,
มาโน
bawang cabai ni, cabai ni.
มาโน
Ni cabai tu.
นี่
Ha.
อ๋อมันมีผลมันด้วยนะคะเดี๋ยว เลยก็บุกก็ไปหน่อย
Boleh ah.
นี่ผลมันนะคะ อ๋อ นี่นะคะก็ผลมันสานี่เดี๋ยวมันนะสานี่นี่ดูนี่
Duduk bawah ni.
ยาตัวฮะเนาะ Gano dia tu.
Dalam tunggu.
มาดูนะคะมันจะมีมันไหมต้นนี้มันจะมันไหม
Lagi lah dak tu dulu.
Berjual apa ke lu?
Tak jual. Tak aja jual. Kapung.
Enggak sih.
Kalau saja nak. Kalau jual apa? Pergi goni buat dia.
มีคนนี้อยู่ อ๋อนี่วัวเยอะดอกอีกฮัลโหล นี่ ต้นที่3แล้วมันก็จะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่า2ต้นที่ผ่านมาคือบาด
Besar.
ตลอดโอ้อันนี้สวยค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะบุเวลารู้ดอก ว้า
Tak boleh nanti.
มา เวียดกาเวียดเกต
Nanti tak.
Ada <laughs> แว่แว่แว่สู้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 โอ้ Tak ada lah, satu ada.
Dah timuh bisa lengi. Ni benih ni. Ni. Ha.
Dia duk weh.
Nak tu nak tani kamu lah pula.
Oh, tanam mula pula. Ni timah ni. Badai mek angin nak banyak oh. แบกไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวไม่ไหว
Ya ada tak woh.
นี่ นี่ก็ผลของมันนะคะ Dia ada bunga no.
Tahu tak aja mana-mana.
ปลูกใหม่นะคะ ก็ทิ้งอย่างนั้นเลยค่ะคุณ เก็บเสร็จก็ปลูกต่อเลยจ้า สองต้นแล้วจ้า เดี๋ยวหน่อยเลยมาแกหรอ
Hello. Isi buah dia tu kita ni.
นี่นะเนี่ยเตะนี่ว่าที่เขาเต้น
Dia nak angkat terakhir ni.
นี่อัลลอฮ์นี่เอ Ni nak ekar ni. Tanah nak ekar ni dok, tak sih. Ni buah ni tahu boleh tak?
Boleh.
ใส่เม็ดหนึ่งนะคะ ที่เราเด็ดเมื่อกี้ค่ะ เก็บเสร็จก็ปลูกต่อเลยจ้าง่ายไหมล่ะ
Buruk lagi. Ada. Mana jahan ni tak ke?
ป้าก็มาหน่อยนี่
Ke atas deh.
สองหัวแล้วนะจ๊ะนี่พอลาเกนี่
Cakap doang. Ni ni.
Pok lagi kita kebun.
Bu.
Koleh mek lebih keluduk nak hawa enu koleh.
Pak gi pak cik ni.
Ada lah bagi pak cik. Tidak faham dah lagi ya.
Mana?
Ada lah.
Tiba beli toko boleh tu belah nah pecah ke. Ni pak cik.
Di.
นี่โอเค
Bo keling.
ไหนโอ้บิกเลยโอ้บิน เราจะให้ดูรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะต้นยางนะคะ ที่เห็นต้นเล็กๆเนี่ยค่ะต้นยาง ดูบรรยากาศสิคะ ท้องฟ้าช่างเป็นใจ
เอาละค่ะเพื่อนๆการขุดมันนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามชมตอนต่อไปนะคะว่าเราจะเอามันอะไรก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปประกอบอาหารอะไรมันก็ต้องมีสักเมนูละค่ะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รอวาด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ